พระเอกออส ธนสิทธิ์ ธนสิทธิ์บำรุงศิลป์ ติดตามไปด้วย ดาวตลก ฉายา ไอ้ดาวตลกอัจฉริยะ รีใจ บำรุงศิลป์ ดูครับ
โอ้
ดูให้ทันตา
ลำดีเดี๋ยวนี้จะมาเกี่ยวตาบังกินข้าว
หมดอะไรเนี่ย เมื่อ
ก็
คืน
ครับ
ว่า ฟันหัก
เกียใจผม
อ้าว
อะไรของมึงวะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
พระเอกต้องร้องก่อน
เอากูเป็นโจ๊กกูก็อยากจะร้องก่อนมั่งอ่ะ
พระเอกต้องร้องก่อน
จะร้องก่อนได้ไงอ่ะ
พระเอกออกก่อนก็ต้องร้องก่อน
ไม่จริงนะ
จริง
กูเนี่ยออกก่อนมึง มึงดูใบหน้ากูก็มึงที่ใครออกก่อน
พูดถึงอะไรเนี่ยฮะ
อ้าวพูดถึงออกจากจิ๋มแม่เนี่ย
มึง
ออกอะไรอ่ะ
ออกจากหน้าพาด
หน้าพาด
เนี่ยหน้าโรงลิเกเนี่ยออกมาก่อนเนี่ย
อ๋อมึงออกก่อนต้องร้องก่อน
ร้องก่อน
เดี๋ยวกูร้องทีหลัง
ร้องทีหลัง
ร้องพร้อมกันไม่ได้เหรอคนดูก็มีสองหูแบ่งคนหูแบ่งคนหูเนี่ย
ได้เดี๋ยวคนดูเขาสับสน
งั้นกูมองอย่างเดียว
เมื่อคืนผมฝัน ว่าฟันหัก
บารมีหลวงพ่อมาให้ฝนตก
เก่งชีพแม่รัก
บารมีคุณแม่ ฝนก็ไม่ตก
จะลม
แม่ระเบียบศิลาเงินคงอยากจะดูลิเกฝน
เอ้า
อะไรของมึงอีกวะ กูไม่ได้ร้องนะเนี่ย
จะพูดทำไม
กูไม่ได้ร้องแต่กูพูดให้เขาฟังไง
ต้องให้ร้องจบก่อนค่อยพูด ไม่ต้องพูดนั่งดูเฉยๆ
คณะเราชักเริ่มเล่นดีแล้วหมาชักเริ่มมามองเลย เล่นกันไป ดวง
นั่งดูเฉยๆเมื่อคืนผมฝัน
ดูเฉยๆนะ
ว่าฟันหัก เก่งชีพแม่รัก จะลม เป็นอะไรเนี่ย
เป็นลิเกเนี่ย มึงบอกยังไงล่ะ
ให้มองอย่างเดียว
กูก็มองอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้จับอะไรเลยล่ะ
ไม่ต้องมองใกล้ขนาดนี้
ไอ้ห่านี่อะไรนั่งหนาวะเนี่ยฮะ นัดเดชน์เริ่มปวดหัว
ธรรมดานั่งธรรมดานั่งมองธรรมดาไม่ต้องเข้ามาใกล้ๆ
ธรรมดา โอเค ญาติมันมาบ้างไหม ไอ้ไอ้ชุดออกที่แล้วญาติมันมากันเยอะเลยนะ
ไม่มาญาติไม่มา
เวรแล้วตอนนี้จะได้ยกแห่กันตรงไหนแล้วพวกเราอะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ร้องชวนกูแบบนี้
ร้องไปแล้วตรงนี้เราเลิกดึก
เมื่อคืนผมฝัน ว่าฟันหัก
หากไม่ห้าก็หัก
เก งชีพแม่รัก จะล้ม
มีล้มด้วย
หรือโชคร้ายถูกกูคง
โอ้โห
หัวใจของผม ห่วงหา แม่อยู่กับน้องเจ้ามาดอก สับไทยไม่ปอดสักเท่าไหร่
นั่น
แม่จ๋าจะทน ได้ไหม ข่าวว่าสะพ้ายชอบด่า เกงชีพแม่จะดับ แด่ดิน
ทำไม
ทุกวันแม่คงกิน
พระเอกคณะศิษย์
น้ำตา
ก็มีถึงเจริญสาดีชั้นมัธยมปีที่สองนะครับโรงเรียนสร้างธรรมรงได้รับการสนับสนุนจากคณะครูอาจารย์นะครับส่งเสริมให้เยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์กราบขอบคุณยังสถานศึกษาทุกสถานที่ที่เปิดโอกาสให้เยาวชนกลุ่มนี้ได้มาร่วมกิจกรรมอันมีค่านะครับ วันนี้ขอบคุณคณะอาจารย์ที่มาจาก จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ผมก็เป็นเด็กด้อยโอกาสรุ่นหนึ่งตอนนี้ศึกษาอยู่ราชภัฏกำแพงเพชร
ปีอะไรบอกกูได้ปีอะไร
ปีวอก
ไม่มี
ฮะ
เขามีแต่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้า
อ๋อฉันอยู่ปีห้า ราชภัฏอยู่ปีห้าไปต่อมนอีกสี่ปี
เออจบไหม
เออไม่ได้ไปเรียนไปขายไข่ปิ้ง
นึกว่าไปเรียนแล้วขายขายดีไหม
ขายดีไข่ไข่ปิ้งขายไม่ค่อยดีแล้วไข่ฉันน่ะเริ่มดี
แต่เขา
เนี่ยทะลึ่ง
อ้าวทะลึ่งที่ไหนแล้วไข่กูอะ
เมื่อกี้เห็นบอก
ไข่ไก่หรือเปล่า
ไข่ไก่
อ๋อ
ครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีบรรดาคุณพ่อคุณแม่ที่ก้นแฉะกันทุกท่านเลย วันนี้หัวค่ำนึกว่าจะไม่ค่อยมีคนฝนตกๆอย่างเงี้ยคนดูก็เยอะเหมือนกันเงี้ย คนดูเยอะๆอย่างเงี้ยคืนนี้ตั้งใจเล่นกันให้ดีเลยนะถ้าเล่นไม่ดีแล้วพรุ่งนี้เช้ามึงอยู่ฟังเถอะ คนตำบลวังไซเสียไม่เป็นอันธมาหากินอะไรกันหรอก
ทำไมอ่ะ
จับกลุ่มนินทาลิเก บอกเมื่อคืนมาดูลิเกคลองขุนบำรุงศิลป์เล่นไม่ค่อยดีนะอาศัยที่นั่งดูอยู่เพราะไอ้ตัวโต๊ะมันสวยเหมือนณเดชน์เท่านั้นแหละ
ใช่หรือ
แต่หล่อๆอย่างฉันก็ไม่กล้าไปเยี่ยวคนเดียวเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
กูก็วังเวงตัวกูเสีย ต้องกราบขอบพระคุณแม่ครัวกับข้าวทุกอย่างอร่อยอร่อยไปกินหรือเปล่าเมื่อเย็นเนี้ย
ไปกิน
มีหลายอย่างเลยโดยเฉพาะขนมจีนน้ำยาขนมจีนนี่หัวนี่โอ้โห
ทำไมอ่ะ
เทพเลยอะเสีย แม่ครัวทำกับข้าวอร่อยเดี๋ยวลิเกเลิกจะไปดักข่มขืนแม่ครัว และเล่นที่นี่สะดวกสบาย
ทำไมเหรอ
ห้องน้ำมีตั้งหลายห้องแต่ไกลลิเกชิบหายเลยว่า อยู่นู่นน่ะ ลิเกอยู่นี่ปวดขี้ก็ไปขี้กันทั้งข้างๆกำแพงวัด ไม่เหมือนที่งานที่แล้วไปเล่นวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไปถึงปวดท้องไปหาห้องน้ำเข้า ตายไปเจอห้องน้ำแม่นั่งขี้ก็ขี้ได้ขาข้างเดียว
ทำไมเหรอ
อีกข้างต้องยันประตูเข้าไว้ ขี้ไปก็ระแวงไปเพราะว่าห้องน้ำไม่มีกรแล้วแม่ พอนั่งขี้ไปได้สักพักนึงโอ้ยมีแม่แก่ๆตั้งหกสิบได้เปิดประตูมาเจอฉันบอกว้ายเฮีย ฉันก็บอกว่าแม่ไม่ใช่เฮียหรอกลิเกขี้ เถียงกับแม่ไปสักพักเท่านั้นแหละ เนี่ยไปดูที่อ่างล้างตูดที่ไม่มีขันหรอก
แล้วทำยังไง
เอากูไม่ใช่ลิเกโง่กูลิเกราชภัฏ กูก็ขี้กระตูดอยู่ที่อ่างแล้วมือวักล้างเอาเสีย พอสักพักไอ้คนตีระนาดเข้าไปแปรงฟันที่อ่างที่กูล้างนั่นแหละ ออกมายิ้มฟันเหลืองอ๋อยเลยอะ มันจะเรื่องฟันทองนะ ขี้กูติดฟันมันมา สาธุคุณแม่ระเบียบศิลาเงินขอดลจิตดลใจให้ลูกหลานมาให้รางวัลฉันสักร้อยเถอะ เพราะว่ารางวัลเนี้ยฉันจะไม่ไปไหนแล้วจะเอาเก็บไว้ซื้อหวยงวดหน้า อีงวดที่แล้วราชภัฏมาให้เก้าสี่ศูนย์กูก็ไม่ได้ซื้อ ชื่ออะไรกันแล้วเนี่ย
ฉันเองมีชื่อว่ามานะ
ฉันเองมีชื่อว่าโหนกนามสกุลศิลาเงิน แม่มีชื่อว่าแม่ระเบียบ
ชื่อแม่ระเบียบ
คุณพ่อแต่ฉันนี่เป็นลิเกลูกครึ่ง
เป็นลิเกลูก
คุณพ่อเป็นกะเหรี่ยง
เป็นพ่อบุญธรรม
เป็นพ่อบุญธรรมคุณพ่อเป็นกะเหรี่ยง
อ๋อ คุณพ่อบุญธรรมนะ
อ่ะไม่ไม่ใช่ พ่อบุญธรรมกับแม่ระเบียบเนี่ยก็เป็นพ่อบุญธรรมโก
อ๋อ
นามสกุลเดียวกัน แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ากูเนี่ยเป็นลูกครึ่งพ่อเป็นกะเหรี่ยง
นามสกุล แล้วแม่ล่ะ
กะหรี่
ลูก
กูก็เลยมาอยู่กับแม่ระเบียบใช้นามสกุลศิลาเงิน
ศิลาเงิน เออไอโนก
ทำไมวะไอ้นะ
เมื่อคืนกูฝันไม่ดีเลยว่ะ
ญาติมึงไม่มีมาจริงๆเหรอวะเนี่ย
ไม่มี
กูถึงว่าจะไม่เงียบกิ๊บไม่เหมือนที่ฉากแรกๆโอ้โหลักษณะจะได้เลยเว้ยเฮ้ยกูอายุเยอะกูไปก่อน โอ้โห โอ้ขอบคุณนะครับ นามสกุลศิลาเงินวะครับเนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ
ใจสปอร์ตให้มายี่สิบบาท คุณพี่ไม่ได้สปอร์ตแต่ใจนะตูดยังปอดเลย ได้แล้วยี่สิบบาทแม่คนดูที่นี่อาจารย์ราชภัฏใครใจดีมีแบงค์ร้อยผมแลกสักใบมีไหมครับ ช่วงนี้หาเงินเลี้ยงลูกแฝด
เมื่อคืนฉันฝันไม่ดีเลย
ฝันว่ายังไงวะ
ฝันว่าฟันหัก
ฟันหักหักไม่ห้าก็หกต้องมีแล้วงวดหน้าเนี่ย งวดที่แล้วสี่ศูนย์เก้าจะหาไปกูยังไม่เข็ดหรอก
ยังไม่เข็ดอีก
เออ
สมควร
แล้ววันนี้มึงจะไปไหนล่ะ
ตั้งใจว่าจะไปหาแม่
จะไปหาแม่กูก็มีแม่เหมือนกันคิดถึงแม่มาวันแม่สิบสองสิงหา กูก็ซื้อแบงซื้ออะไรกลับไปเยี่ยมแม่แม่ก็ดีอกดีใจขาจะกลับอุ้ยมายืนเกาะรถร้องห่มร้องไห้
ทำไมเหรอ
ล้อรถเหยียบตีแม่กูเด็ก มาเซ่อซ่าที่ตอนกูจะกลับเนี่ย เวรจะเถอะ
จะไปกับฉันไหม
ไปเซ่
ถ้าฉันร้องอะไรแกต้องร้องตามนะ
สบายใจได้สาธุแม่ระเบียบขอให้ได้สักแปดสิบเพื่อจะได้ครบร้อย
ไปไป ฟังเถิดฟังกระมังใส่ข้าวฟังเถิดเจ้าข้าวใส่กระมังเอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก ร้องดิร้อง
ฮะมึงร้องแล้วเหรอ
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกแล้วน้ำก็ตกไหลนอง
เอาร้องได้นี่
ลิเกนะมันจะมาทานชิ้นพ่อ ลิเกก็ต้องร้องนะ
เอามือจับหน้าน้ำตาไหลตก
เอามือจับอกแล้วน้ำก็ตกไหลนอง
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือจับหัว
อะไรจับอะไรจับอะไร
มึงทำไมร้องก่อนรวยวะ
อย่าหยาบนะอย่าหยาบ
กอลีกอลิงทำไมไม่ร้องร้องกอรวยแล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ย
ถ้าร้องไม่ได้ไม่ให้ไป
จริงหรือเปล่ากูไม่ไปก็มึงอยู่กับแม่รับเหลี่ยมก็ได้
จะไปไหม
ไป
ร้องให้ได้
ร้องมา
เอามือจับท้องน้ำนองไหลรวย
เอามือจับกล้วยยางกล้วยก็ไหลที
เอามือจับปีปีดังออดแอด
เอามือจับแตก
จับไรทะลึ่งอีกแล้ว
อะไร
อย่าทะลึ่ง
มึงทะลึ่งที่ไหนเนี่ย
ลิเกของผมมารุมสิบเนี่ย
เออ
อย่าอยากทะลึ่ง
กู ไม่ ไม่อยากไม่ทะลึ่งแต่กูไม่จังไร ไม่ทะลึ่งไม่อยากกูยังไม่ได้จับหรอกกูแค่เอามือไปแตะแตะอ่างอ่างเข้าไว้
จะไปไหม
ตายแล้วเนี่ย
ถ้าร้องไม่ได้เนี่ยให้พี่ส้มมาร้อง
ลักษณะกูจะมีคู่แข่งซะแล้วไง
ไปไหม
ส่งน้าเดชมาเกิดก็ส่ง อ่ะลองมา
เอามือจะปีปีดังออดแอด
เอามือจับแกแค่ก็เหม็นติดมือ
โอ้ละนาย
นึกถึงแกว่าแล้วไปต้องรีบเดินทางไปพร้อมกับเจ้าเพื่อจะไปดูพ่อถึงแม่
ได้
สนุกแน่แม่จ๋าวันนี้ชมมาต่อไปครับจากในเรื่องเพลงสิงห์ผูไม่ใช่ เรื่องอะไรวะเมา อ้าว
เจอค่ะ
อีนี่
อ้าวน้อยนา
ลักษณะ แววจะตอแหลจะเด็กเลยเว้ย
อ้าวน้อยนา ท่าทางรีบร้อนรีบร้อนกำลังจะไปไหนล่ะจ๊ะ
เฮ้ย
เอิมคือว่า
เป็นอะไรปวดขี้หรือเปล่าวะ เป็นอะไรเนี่ย
ทำไมเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อน้อยนา
โอ้โหอย่าไปยุ่งกับมันเลยเฮียนี่เม็ดเยอะ แล้วเม็ดดำด้วย เม็ดนี้นะ มึงจะคิด
มีเม็ดเดียว
หลายเม็ด
ไอ้ก็กูมีเม็ดเดียวเนี่ย
อะไรของมึงเม็ดเดียวเนี่ย
กูกูน้อยหนาเม็ดเดียว
เอาอีเหี้ยนี่ลักษณะจะกะทิหรือเปล่าว่าเม็ดเดียว น้อยหนาก็มีหลายเม็ด
อ้าวเดี๋ยวก่อน น้อยหนากำลังรีบร้อนเนี่ยกำลังจะไปไหนเหรอจ๊ะ
เอิมคือว่า พี่มานะ
อืม
พี่มานะว่าน้อยหนาโตยังจ๊ะ
โอ้โหนมมันยังไม่ขึ้นเลย ทะลึ่งมึงจีบไปรุ่นนี้กูไม่สนใจกูสนใจรุ่นราชภัฏ
น้อยหนาละจ๊ะ น้อยหนาโตแล้วจ้ะ
แล้วใหญ่ยังจ๊ะ
น้อยหนาเหรอ
ไม่ใหญ่แล้วมึงอะรีบ ดูหุ่นกูรู้เลยละ
น้อยหนาน่ะเหรอ น้อยหนาใหญ่แล้วจ้ะ
แล้วพี่คิดว่า
มันใหญ่ตรงไหน
น้อยหนา มีแฟนได้หรือยังจ๊ะ
ตอนรุ่นมึงมีแฟนมีผัวติดคุกกันทั้งคณะเลย
โอ้ ย ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
อ้าวกูยุ่งเหี้ยอะไรด้วยวะเนี่ย
แกก็แก ย่นก็ย่น แถมยังจะสารแหน่อีก
อยู่ราชภัฏปีห้านี่ หมดเลยกู แต่งานหน้ากูมาเล่นไม่ได้แล้ว
นี่น้อยหนาถามเรื่องว่าน้อยหนามีแฟนได้ แล้วหรือยังเหรอจ๊ะ
จ้ะ
แล้วแต่น้อยหนาจะคิดถ้าน้อยหนาคิดว่าน้อยหนามีแฟนได้ น้อยหนาก็มีเถิด
งั้นน้อยหน่าขอคิดว่ามีแฟนได้แล้วกันนะจ๊ะ
จ้ะน้อยหนา
เนี่ยน้อยหน่ารักผู้ชายอยู่คนนึง
โอ้โห
ใครหรอน้อยหนา
อย่าบอกนะว่าคนตีระนาด มันบวชเพิ่งจะศึกมา
สารแหน่อีกแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไอ้หอยนะจะมาสารเนโช
คือผู้ชายคนนั้นก็คือ พี่มานะจ้า
ฮะ พี่เหรอจ๊ะน้อยหนา
นะ
พี่ก็รักเจ้าเหมือนกันนะน้อยนะ
จริงๆเหรอนะพี่มานะรักแม่เหรอนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ก็รักเจ้าเป็นแบบน้องสาว
เอ๊ะก็น้อยหน่าเป็นรักแบบน้องสาวนี่
นะ
แต่พี่รักเจ้าแบบนั้น
เออเขารักแบบน้องสาวเพราะว่าตอนนี้ไอ้นางมันไม่อยากยุ่งกับผู้หญิงจิตใจมันมุ่งแต่
อะไรอะไร
เนี่ย ไม้ไม้ถ่านมันจะหมดหรือไงนะ
ถ่านจะหมด นุ่นให้เขาไปเปลี่ยนให้นุ่น
อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงเลยอย่างนี้
อะไรอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
ถ่านมันจะหมด
ถ่านจะหมดก็เข้าไปเปลี่ยนดิถ่านจะหมดอะ
เออเดี๋ยวเปลี่ยนที่หลัง อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงเลย
เอางี้น้อยหน่า พี่บอกแล้ว ว่าพี่ไม่ได้รักเจ้า
โอ้
ถอยทางพี่ไป
ไม่ถอย รับน้อยหน้านิดนึงนะนิดนึงนะ
พี่ไม่รัก
นิดนึงก็ได้นะ
หน่อยเดียวก็ไม่ได้
จะรักหรือไม่รัก
พี่ไม่รัก
จะทำยังไง ดีนะ
อะไรทีเดียวน้อยหน่า
โอ้โห
ให้เธอตอบ มา
ถอยทางพี่ไปเดี๋ยวนี้
เหมือนกันเลย
จะทำยังไงนะ เธอรู้ว่าชอบ
ถอยทางพี่ไปเดี๋ยวนี้น้อยหน่า
ไม่รู้จะทำยังไงรู้ ว่าใจ มอง ว่า ชอบก็มา
ถอยทางพี่ไปเดี๋ยว
ไม่รู้จะทำยังไง
พี่บอกให้ถอยทางพี่ไป
จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียง
พี่บอกให้ถอยทางพี่ไป
ตบตะสิวหัวช้างกระจายเลยละมั้งอ่ะ
จ้างให้ก็ไม่เจ็บ เชฟ
อะไรพี่น้อยหน่า
ถ้าไม่กล้าไม่กล้าพูดชา
โอ้โห
ชอบ ไหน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 น้องให้
ถอยพี่ไปเดี๋ยวนี้นะน้อยหน่า
นา
ไม่เอาทีเดียวน้อยหน่าถอยพี่ไปเดี๋ยว
อะไรของมึงเนี่ย
กูเห็นมึงร้องมันกูก็อยากเต้นมั่งอะเต้
โอ้ แกก็แก เดี๋ยวถ้าหัวใจวายไปทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ย หมาทำไมใส่สีเดียวก็กูเลย เริ่มดวงดีแล้ว
เชฟ
อะไรพี่บอกให้ถอยทางพี่ไปเดี๋ยวนี้
ยี่สิบหกโอกาสห้า
ครับ
ถอยทางพี่ไปเดี๋ยวนี้น้อยหน่า
หน้าผากน้องหนู
พี่บอกให้ถอยพี่ไปเดี๋ยวนี้
จ้างให้ก็มาเจ็บ คะแนนเต็มหนึ่งร้อ
อะไรเอา อะไรเอาทีน้อยหน่า
ย
เรียนแบบเยอะจริงๆ
เก้าสิบเก้า สวยอันดับ เก้าฉันมันไม่มีแค่ข้า
อะไรมึงเนี่ย
ฉันสวย โล
ถอยทางพี่ไปเดี๋ยวนี้
ฉันได้คุณผลักดัน ใครอยากส่งยางเธอมาเจอกันขอรับประกันความพึงพอใจ
พี่บอกให้ถอยทางพี่ไปเดี๋ยวนี้
แล้วแล้วมานะก็หนีจากที่ไป ย้อนกล่าวคำว่าสนามเดินทางเพื่อจะไปสมัคร